นี่ก็จะเป็นเนาะพุทธังสรนังคจชามีทำม,มังสรนังคจชามิสังฆังสรนังคจชามิใกล้ปีจะเป็นเนาะใกล้ปีจะตเตา,โฟโฟา,าเขาบอกถามว่าอามิโตโบอ๋อช้อนเลยอะมิโตโบโอ้บังจะ๊บเจนะโอ้บังจุ๊บเจ

อนุตารุปุริสาธรรมมาาลทิสาสะเทวมนุสสานังพุดโผลภาขวัติสวัคตุภาขวตาธรรมโมสันทิิโกอาคาลิโกเอหิปัสทิโกไม่อยากฟังกันเลอโอโปวาญิโอปาจตังเวททิสปโพวิญยู

ยาทิทังจะตาริปุริสัจุขานิอยตปูริสัพุฆาเลสสัพพะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะรานิโยอนุตตรังปุตยักเขตังโลกัสสติอ้าวใจเนจเนเนาะใจเจนเนาะไปไปอ๋อ ยังเช่นไงเช่น,มน,นมเมียนหาอดี๋เช่นไรเช่นเมียนหายินดีรับควา,านนมาเมล็นเลยบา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 ยตี่อีสุเช่นเมียนจะห้อยผ้าวห้อยผ้าเช่นกันครั้งแรกก็คือสนิทสนมกันนะอ้า่บายบายอ้า่บาย